สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านพบกับรายการใหม่ที่จะพูดถึงเรื่องที่ไม่มีใครเคยได้พูดถึงมาก่อนเลยครับ ทุกข้อสงสัยจะถูกคลายปมลงให้เข้าใจได้อย่างชัดเจน ในอีกมุมมองหนึ่งของคนที่อยู่ในวงการแพทย์นะครับ โดยเรื่องราวนี้เป็นเรื่องราวที่อยู่ใกล้ตัวเรามากกว่าที่เราเคยคิดไว้ นั่นคือเรื่องของคลินิกความงามนั่นเองนะครับ คุณเคยสงสัยไหมครับว่า คลินิกที่เราไปแต่ละที่ มีความน่าเชื่อถือแค่ไหน ความน่าเชื่อถือพอไหมกับการที่เราจะไปทำคลินิกแต่ครั้ง หรือการใช้ครีมบำรุง มันแตกต่างจากการไปคลินิกอย่างไรบ้าง จบจนค่าใช้จ่ายในการทำคลินิกแต่ครั้งมันแพงเกินไปหรือเปล่า คำถามเหล่านี้เป็นคำถามที่เรามักจะสงสัยแล้วก็สอบถามบรรดาเพจเว็บบอร์ดหรือแพลตฟอร์มออนไลน์อื่นๆมากมายเลยนะครับ ซึ่งคำตอบเหล่านี้เราไม่รู้เลยว่ามันมาจากใคร มันอาจจะมาจากคนไข้ คนทั่วไป คุณหมอ หรืออาจจะเป็นคนที่ไม่เคยรักษาเลยก็ว่าได้ นั่นก็เป็นข้อสงสัยนะครับว่า มันมีความน่าเชื่อถือเพียงพอหรือเปล่านะ รวมไปถึงเราไม่สามารถมั่นใจได้เลยว่าคำตอบเหล่านั้นเป็นคำตอบที่ถูกต้องจริงหรือเปล่า เราได้เพียงแค่คาดคะเนเท่านั้น จะดีกว่าไหม ถ้าเราได้ยินคำตอบจากคนในวงการเลย นอกเหนือจากการคลายข้อสงสัยแล้ว เรายังได้เสริมถึงข้อควรรู้ดีๆอีกด้วย แค่นี้ผมว่ามันก็คุ้มแล้วนะครับ ตอนนี้เรารู้แล้วว่ารายการของเราแบบมีจุดมุ่งหมายอะไรบ้าง นี่เป็นจุดมุ่งหมายที่เราคาดหวังเอาไว้นะครับ ว่ารายการนี้จะช่วยให้ทุกคนสามารถไปคลินิกความงามได้อย่าง มั่นใจมากยิ่งขึ้น บอกก่อนเลยครับว่ารายการนี้อาจมีศัพท์ทางด้านวิชาการบ้าง แต่เราจะไม่ให้คำศัพท์ที่เน้นเนื้อหาจนเกินไปจนคุณฟังไม่รู้เรื่องนะครับ ศัพท์ของเรายังคงเข้าใจง่ายคุยสบายเหมือนเดิมอยู่แน่นอน ว่าไปก็ยังไม่บอกที่รายการเลยเดี๋ยวผมจะบอกเป็นตัวอย่างในพอดแคสต์นี้เลยนะครับ หมอจริงหมอปลอมคลินิกความงามดีจริงเหรอ กับรายการ แฉความจริงคลินิกความงาม สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่านพบกับผมนะครับคิว Digital Marketing ที่สนใจในเรื่องของความงาม จะมาเป็นผู้ดำเนินรายการนี้ให้คุณผู้ฟังทุกท่านได้รับฟังกันนะครับ นี่เป็น EP 0 เป็นตัวอย่างของรายการว่ารายการแฉความจริงคลินิกความงาม จะมีลักษณะอย่างไรบ้าง พบกับผมและหมอโล่ได้เลยนะครับ
โอเคครับงั้นก็ มาเริ่มรายการกันเลยดีกว่านะครับก็คุณหมอสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ก็นี่ครับเป็นรายการแฉความจริงคลินิกความงาม EP 0 นะครับ
ครับผม
ซึ่งอันนี้ผมมาคุยกับทางแพทย์ผู้เชี่ยวชาญโดยตรงเลยหลายผู้ฟังนะครับอาจจะสงสัยว่าพวกเราสองคนคือใครงั้นก่อนอื่นนี่เราแนะนำตัวกันก่อนเลยดีกว่าครับอันนี้คุณหมอเป็นใครมาจากที่ไหนบ้างเหรอครับ
ก็เป็นหมอของ The Skin นะครับทำมา10 กว่าปีแล้วครับก็
โอ้
นะ
ทำมา10 กว่าปีแล้วครับเนี่ย
ครับผมครับ
โอ้แบบนี้นี่เหมือนผมมาเจอกับผู้เชี่ยวชาญตัวจริงเลยครับเนี่ยคุณหมอทำ The Skin นี่มันมีเกี่ยวกับการรักษาอะไรบ้างครับ
ก็โดยรวมก็มีทั้งหมดอะครับมีทั้งในเรื่องของการ เสริมความงามการรักษา ทั่วๆไปที่รู้ๆกันอยู่นะโบท็อกซ์ร้อยไหมฟิลเลอร์ความงามสิวฝ้ากระแล้วก็มีพวกกลุ่มของศัลยกรรมแต่กลุ่มศัลยกรรมก็จะเป็นอีกแผนกหนึ่งที่จะเป็นแพทย์ศัลยกรรมความงามเป็นการทำเรื่องของศัลยกรรมครับ
โอ้ ครบถ้วนเลยครับผมก็เป็นคนที่แบบชอบเรื่องความงามอยู่แล้วกำลังตัดสินใจเลยครับว่าแบบ จะมารักษาที่คลินิกความงามดีไหมอันนี้ผมว่าก็น่าเป็นเรื่องที่ตอบโจทย์กับตัวผู้ฟังหลายท่านเลยครับว่า คลินิกความงามแบบมีความสำคัญอย่างไรบ้าง ที่รู้สึกผมเป็นเกียรติมากเลยครับแบบได้มาคุยกับคุณหมอที่เชี่ยวชาญแบบนี้ โดยอันนี้อธิบายก่อนนะครับตัวรายการของเรา จะเปรียบเสมือนคุยกับผู้เชี่ยวชาญแล้วก็บุคคลทั่วไปอย่างบุคคลทั่วไปก็จะเป็นผมเองที่สนใจในเรื่องของความงาม ซึ่งอันนี้คุณหมอก็จะเป็นในเรื่องของแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ ว่าแบบมีมุมมองอย่างไรบ้างในเกี่ยวกับเรื่องของความจริงคลินิกความงามที่มีการคุยผ่านทางโซเชียลมีเดีย Facebook Twitter หรือต่างๆนานาครับซึ่งล้วนจะเป็นคำถามที่หลายคนตั้งข้อสงสัยไว้นะครับ อันนี้ในมุมมองของคลินิกความงามของผมอันนี้ผมก็สงสัยนะครับว่า มันสงสัยหลายเรื่องว่าแบบดีจริงหรอ มีการรับรองอย่างไรบ้างกี่ครั้งถึงเห็นผลซึ่งมันเป็นสิ่งที่เราสงสัยหลายอย่างมาก อันนี้ คุณหมอพอให้คำนิยามแบบสั้นๆของคลินิกความงามได้ไหมครับว่าแบบคลินิกความงามนี่มันสำคัญยังไงบ้าง รายการเราจะช่วยตอบตรงไหนได้บ้างครับ
อืม ก็ชื่อก็บอกอยู่แล้วครับคลินิกความงามก็คือ เป็นคลินิกที่มา รับบริการเพื่อเสริม นะครับบุคลิกภาพเรื่องของความงามไม่ใช่เรื่องของการป่วยเป็นโรค เพราะฉะนั้นก็คือความงามเนี่ยก็อยู่ที่มุมมองของแต่ละคน อย่างที่เราสนใจ อะไรเนี่ยเราก็ลองปรึกษา ทางคลินิกที่เราได้ไปเข้าไปใช้บริการลองคุยดูก่อน แล้วดูซิว่าไอ้คำว่าความงามของเราครับกับความงามของเขามันตรงกันไหมนะคุยกันรู้เรื่องไหมนะครับก่อนที่จะตัดสินใจในการรักษาเพราะว่า อย่างที่บอกมันไม่ใช่โรคนะแต่เราจะไม่ทำอะไรเลยก็ได้เพราะว่ามันเป็นมุมมองของความงามแต่ละคนที่ไม่เหมือนกันนะครับ
ก็จริงนะครับคืออันนี้มันก็เหมือนกับเป็นส่วนเสริมของเราให้แบบบุคลิกภาพของเรามั่นใจมากยิ่งขึ้นอะไรพวกนี้ ผมว่าตัวพอดแคสต์ของเรานี่แบบ มันพิเศษอย่างหนึ่งครับคือโดยปกติการพูดถึงคลินิกความงามจะเป็นการพูดถึงตัวบุคคลทั่วไปเฉยหรืออาจจะเป็นทางคุณหมอเฉยแต่ว่าอันนี้เรามีการมาดีเบตกันทั้งบุคคลทั่วไปแล้วก็คนที่เป็นแพทย์เฉพาะโดยตรง ผมว่า มันคงได้มุมมองอะไรใหม่ๆออกมา หรือทำให้คนที่กำลังตัดสินใจที่จะรักษาในคลินิกความงามมีความมั่นใจมากยิ่งขึ้นเลยครับ
ครับผม
ซึ่งอันนี้ผมคิดว่า นอกจากตอบข้อสงสัยแล้ว เราจะได้ตอบแบบปัญหาของคนหลายคนอีกด้วยครับเพราะแบบหลายคนก็สงสัยนะครับว่า ตัวคลินิกความงามหลายที่มันก็มีผุดออกมาแบบเรื่อยๆแบบบางทีมันผุดขึ้นมาแบบเป็นดอกเห็ดเลยว่าไงครับคุณหมอ
ก็มันเป็นเทรนด์นะครับมันเป็นเทรนด์เรื่องความงามกำลังมามันเป็นเรื่องธรรมชาติครับ
ใช่ครับ
มันก็ต้องมีในเมื่อมีผู้ต้องการรับบริการก็ย่อมมีผู้ให้บริการที่มากขึ้นเป็นเรื่องปกติ
ก็จริงนะครับ ว่าไปนี้แบบเทรนเรื่องความงามคือ จะว่าไงอ่ะผมว่ามันเป็นเทรนอีกไปสักพักใหญ่ๆเลยครับเนี่ยเพราะว่าคนเราก็สมัยนี้รู้จักการดูแลตัวเองมากยิ่งขึ้นอย่าง สมัยก่อนก็อาจจะมีแบบพวกดารามาอย่างนี้เยอะแยะคลินิกเรานี่ก็ ดารามาเยอะเหมือนกันใช่ไหมครับเนี่ย
ก็มีมาครับแต่ว่าก็อาจจะไม่ออกสื่อเพราะว่าดาราบางท่านท่านก็ไม่ได้ต้องการที่จะออกสื่อมากเท่าไหร่ต้องการความเป็นส่วนตัวก็ต้องเข้าใจว่า ชีวิตเขาก็เหมือนกับอยู่ท่ามกลางสปอตไลท์มาจนเหนื่อยแล้วก็อาจจะมา moment เขาอาจจะต้องการความเป็นส่วนตัวบ้างนะครับก็
ก็จริงนะครับ
ฮะ
คือแบบนี้เป็นข้อดีของ คลินิกเสริมความงามหลายที่รวมถึงของเราเลยครับเนี่ยแบบ จะว่าไงครับช่วยเก็บความลับหรือว่าเก็บความเป็นส่วนตัวของ คนได้เป็นอย่างดีครับ
อ๋อ ถ้าความลับข้อมูลส่วนตัวคนไข้ความลับนี่คือทุกคนอยู่แล้วดาราไม่ดาราก็ปฏิบัติเหมือนกันทุกคนก็ต้
โอ้
องปิดเป็นข้อมูลของคนไข้คนเดียวครับ
อืมดีเลยครับเนี่ย คือแบบ เราไม่ต้องกังวลเลยว่าแบบข้อมูลเราจะหลุดไปหาใครที่ไหนหรือว่า หรืออาจจะเป็นข้อมูลที่เราไม่อยากให้คนอื่นได้รู้อะไรมานี้มันก็ช่วย play safe ให้เขาแล้วก็เราได้ระดับหนึ่งเลย ก็ เดี๋ยวต้องสรุปรายการเลยครับว่าตัวรายการของเราก็นอกจากจะมีการถกเรื่องเกี่ยวกับคลินิกความงามแล้วเราอาจจะมีการพูดถึงเคสต่างๆนานาหรือว่ากรณีศึกษาของคลินิกความงามด้วยอีกด้วยครับ
ครับผม
ซึ่ง นอกจากปัญหาอะไรต่างๆนานาแล้ว รายการของเราจะมีการออกอากาศ1 EP ต่อสัปดาห์ครับโดยอันนี้จะออกอากาศทุกวันจันทร์ตอนประมาณ 2 ทุ่มนะครับ โดยอันนี้จะออกอากาศทางช่องทาง YouTube Spotify Blockdit Podcast แล้วก็ Apple Podcast นะครับโดยนี้เดี๋ยวจะรีบดำเนินการให้แล้วก็ช่องทางการติดต่อก็สามารถติดต่อได้ทาง Facebook แฉความจริงคลินิกความงามหรือผ่าน IG และ Twitter ได้เลยครับทุกช่องทางเป็นชื่อแฉความจริงคลินิกความงามหมดเลยครับ ซึ่ง อันนี้ก็ฝากรายการนี้กับทุกคนด้วยครับ หวังว่าทุกคนจะได้เรื่องราวดีๆกลับไปนะครับ โดยถ้าเกิด คุณผู้ฟังมีข้อสงสัยยังไง หรือว่าอยากรู้เรื่องไหนเกี่ยวกับคลินิกความงามสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะรีบนำมาทำคอนเทนต์ที่น่าสนใจให้คุณผู้ฟังได้รับฟังกันนะครับ ยังไงวันนี้ก็ขอบคุณคุณหมอโล่มากเลยนะครับ
ครับผมครับสวัสดีครับ
หากชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช anel นี้ไว้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีครับ หมอจริง หมอปลอม คลินิกความงามจริงๆเหรอ กับรายการ แฉความจริงคลินิกความงาม